หมดไฟเบื่อหน่ายกระทําการสิ่งใดก็ติดติดขัดขัดโชคลาบก็ไม่ค่อยมีเสียงดวงเสียงโชคก็ไม่ได้การงานการเงินก็ขัดสนอยู่หรือไม่หากเป็นเช่นนั้นแล้วข้าเจ้าใครเชิญชวนมาร่วมสวดพระคาถาเพิ่มพลังบารมีเพิ่มพลานุภาพให้แก่เทวดาที่คอยปกปักรักษาและเป็นที่พึ่งคอยช่วยเหลือเรา เพื่อที่ท่านจะได้มีกำลังมีพลานุภาพช่วยเหลือหนุนดวงให้แก่เราทั้งทางตรงและทางอ้อมช่วยพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีหนุนดวงโชคลาภเงินทองวาสนาสร้างปฏิหารให้มังเกิดแก่เราตั้งจิตให้เป็นสมาธิระลึกถึงคุณพระรัตนตรยัยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหิริโอตัปปะสัมปันาสุะธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตัปปะสัมปันา สุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจะเรติหิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจะเรติฮิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตา สันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสา โลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติฮิริโอตป,ปะสัมปนาสุกธรรมสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติฮิริโอตป,ปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรมมร,รมาติ วุจจเรติหิริโอตป,ปะสัมปัน,นาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรรมติวุจจเรติหิริโอตป,ปะสัมปัน,นาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรรมติวุจจเรติ หิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปันา สุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสปัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจะเรติหิริโอตปะสัมปนาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสปัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจะเรติหิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตา สันโตสัปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระติหิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสา โลเกเทวะธรรมาติว hm ุจจเรติหิริโอตปะสัมปนาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติฮิริโอตปะสัมปนาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวะธรรมาติ วุจะเรติหิริโอตป,ปะสัมปน,นาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจะเรติหิริโอตป,ปะสัมปน,นาสุกรธรรมะสมาหิตาสันโตสป,ปุริสาโลเกเทวะธรรม,มติวุจเรติ หิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจเจเรติหิริโอตปะสัมปันาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจเจเรติหิริโอตปะสัมปนา สุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติหิริโอตปะสัมปน,นาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติหิริโอตปะสัมปน,นาสุกฐธรรมะสมาหิตา สันโตสัปปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระรติหิริโอตป,ปะสัมปัน,นาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจระรติหิริโอตป,ปะสัมปัน,นาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสัปุริสา โลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติฮิริโอตปะสัมปนาสุกธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวะธรรมาติวุจจเรติฮิริโอตปะสัมปนาสุกฐธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวะธรรมาติ วุตชะเรติ